Speak Out ช่วงที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งลืมตานะจ๊ะที่รักจ๋า
ได้ค่ะจะพาไปไหนเนี่ย
เพราะว่าเชื่อมันต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนเพราะโรงแรมที่พี่สั่งจองด้วยตัวเองมันจะเป็นวันที่ฮันนีมูนแบบวาบหวามสองคนเรามากเลยนะจ๊ะ
อืม ตื่นเต้นมากเลย I'm so excited. Can open my eyes? น้องเปิดตาได้หรือยังคะเนี่ย
เปิดได้เลยมองเลยเปิดเลยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ คิมเองคิมเองไม่ต้องมาจ้องหน้าพี่
ทำไม
สีที่ให้ดูแล้วเซอร์ไพรส์นั่นก็คือนี่รอบๆตัวครับโรงแรม
You kidding me?
อะไรนะ kissing me อะไรนะนี่จะจูบให้รางวัลกันเลยเหรอเนี่ยมาเร็วมาจูบเลยจูบเลย
อะไร
อะไร
อะไร ฉันไม่ได้บอกว่า kiss. You kidding me? เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า นี่มันโรงแรมอะไรเนี่ย
กันนี่ไงโรงแรมเขาบอกเนี่ยฮะ Sweet Hotel เห็นไหมเนี่ยฮะโรงแรมมันแสนหวานมันเหมาะสำหรับคู่ใหม่ประมาณอย่างเราสองคนนะจ๊ะ
จะบ้าเหรอ
ทำไม
มันอ่านว่า Sweet Hostel Hostel ไม่ใช่ Hotel
อ๋อเหรอ
Hostel เนี่ย มันเป็นโรงแรมสำหรับพวก backpacker พวกที่แบบอายุน้อยๆ
อืม
หรือมีงบน้อยๆอ่ะ
โอ้
แต่จะว่าไปมันก็เหมาะกับพี่นะ
ฮ่าเพราะว่าพี่อายุน้อยอะ
อายุเหลือน้อยสิ ดูสิผมที่ดกๆอยู่หายไปไหนเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันเลือกเธอมาเป็นสามีฉันได้ เลือกเธอมาเป็นผัวฉันได้ยังไงเนี่ย
ไว้ว่าคิมอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอาว่าคิมนี้ได้ไงไม่เอา ผีบ้ามาหลอกเป็นณเดชน์ที่ปะโท เฮีย
อ๋อสองคนนี่มาที่นี่ Can I help you?
คือกระผมเนี่ยมีความปรารถนาที่จะมาพักที่นี่ครับแล้วเพื่อผมเนี่ยจ่ายค่าจองห้องเรียบร้อยแล้วด้วย
อ๋อ
ครับผมกับ
เอ่อ I think we have to check out the hostel first.
โอ้ยนางหนูเอ้ยเพิ่งมาไม่เช็คอินจะเช็คเอาแล้วเหรอ
คุณทวดคะ check out เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแปลว่าแจ้งออกแต่จริงๆก็แปลว่าตรวจสอบได้นะคะ
ใช่ครับ
คือเราขอดูห้องก่อนได้ไหมคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะพักดีไหมอ่ะ
อือ อือ
เผื่อบางทีมันจะมีผีอะค่ะ
โอ้ยโรงแรมเนี่ยไม่มีหรอกผีเพออะไรอ่ะ
อ๋อ
มีแต่ศพ
อะไรศพอะไรศพอะไรศพ
อะไรอะไรอะไร
อะไรศพศพอะไร
อ๋อโซบอะโซบอะสบู่สบู
อ๋ออ๋
่เออมี
อ๋อสบู่
อ
สบู่ไงมีสบู่
สบู่
ตกลงกันได้ยังว่าจะพักหรือไม่พักเนี่ยถ้าพักก็รีบซะนะเพราะว่าตอนนี้เหลือห้องเดียวที่เหลือเต็ม
โอ้โหคนพักเต็มเลยเหรอ
ส้วมเต็ม
ทำไมเขาเช่ามาอึอย่างเดียวเลยเหรอ คนบ้ามาเช่ามาขี้อย่างเดียว
เอาละเอาละมาต้องตัดสินใจนานเอาเอาเอา take the key
อ๋อ
แล้วดู key tag ดีๆนะ
ให้ผมไปเทขี้แล้วต้องดูขี้แขกอีกเหรอ
โอ้ยไม่
ทำไม
นี่ พ่อหนุ่มเอ้ย
อะไรอีกอะ
ฟังดีๆนี่กุญแจ
เออ เออ
และดูป้ายกุญแจดีๆนะ
อ๋อก็พูดภาษาไทยผมงงครับ
เอาละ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 
ครับ
พักกันให้ดีๆนะ
ครับผม
ขอบคุณ
จริงอะเชียว
ฉันเหนื่อยมากเลยนะวันนี้ฉันขอนอนก่อนไม่อาบน้ำได้ไหมล่ะ
แน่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 
ทำไมทำไมทำไม
แหมรีบร้อนแล้วเกินไม่อาบน้ำเลยนะ
เหนื่อย
พี่ก็ง่วงเหมือนกันที่รักจ๋า
อื ม
Good night and sweet dream นะจ๊ะหลับฝันดีนะจ๊ะที่รัก
ฝันดีนะจ้า นี่ที่รัก ฉันเหนื่อยเธอจะมาสะกิดอะไรเนี่ย I'm so tired
แหมปากไม่ตรงกับใจนะบอกว่าเหนื่อยบอกเมื่อยไงดูเดี๋ยวสะกิดพี่ยิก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 เลย
อะไรอ่ะ
ยังไม่หยุดอีก ยังยังเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนดีเดี๋ยวโดนดีไม่เชื่อใช่ไหมปั้มเลยปั้มเลย
นี่ที่รักทำอะไร
ฮะ เอ้า
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
อือหือก็ปั้มเธออยู่ไง แหมอ้าว เธออยู่นี่เหรอ ถ้าเธออยู่นี่พี่ปั้มใครอ่ะ อ๋อ ที่ปั้มศพ นึกว่าใคร ว้ายโอ้โหไอ้บ้าโอ้คิ้วเลย ตายแล้ว โทรศัพท์โทรศัพท์
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ที่นี่มีคนตายรีบมาด่วนเลยนะครับ
โอ๊
ตายแล้ว
ย
เดี๋ยวก่อนที่รัก
อะไรอ่ะ
ที่เธอพาใครมาเนี่ยฮะ
โอ้ก็นี่ไงที่ฉันเรียกมานักเสียบ
นักสืบครับผม <laughs> I'm a detective สำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมสามารถที่จะคลี่คลายทุกคดีครับ I can solve every case นะฮะนั่นแหละครับแต่ผู้หญิงคนนี้สิครับ เห็นมายืนอยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ย
ฉันคือนักสืบผู้ติดต่อกับโลกหลังความตาย ฉันก็คือ เจน ยานนิดนิด
อ๋อ
ไม่มากเพราะว่าเข้าเครื่องซักผ้า
อะไรยานครับผม
อ๋อ
ขอบกางเกง
อ๋อวันหลังแนะนำให้ซักมือนะครับอย่าซักเครื่อง
จริงๆซักแล้วเสียใจมาก
อ๋อนะฮะอ๋อแซกกี้เจนนะฮะ
โอ้โหขอบคุณเลย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไร
Oh my god
เฮ้ย
ฮะ
I can feel something
อะไรครับ
เฮ้ย
ฉันรู้สึกถึงดวงวิญญาณหยุดหยุด
รับรู้รับรู้สัมผัสสัมผัสสัมผัส
เดี๋ยวนะคะ
อะไร อะไร
สัมผัสสัมผัสได้
นี่ไงคะ
สัมผัสได้
นี่ไงคะ
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
หลังหน้าต่างนั่นแหละมีทีมงานอยู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย
นี่รายการคนหลดผีนะครับ
เฮ้ย
มีพลังงานแรงมากๆเลย
เออ
I think it it, it must be a spirit
Spirit วิญญาณเหรอครับ
ดวงวิญญาณแน่นอน
เหรอเออ
ผีผีผีเหรอผีไอ้กลัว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 ผีผีผีกลัวผีกลัวผีกลัวผี
อ๋อ คุณ คุณกลัวผี
เฮ้ย
มีเนื้อหนังมังสาเขาเป็นคน
ฮะ
เป็นคนหรือเปล่า
ก็ได้ยินว่าพูดผีผีเป็นคนนี่ทำไมอ่ะ
เป็นคนเหรอพ่อ
แล้วคนบ้าอะไรเข้ามายืนหลังหน้าต่างนี่แหละฮะ
ใช่คุณเป็นใครมาอยู่หลังหน้าต่างได้ยังไง
เออ
I'm from next door ผมอยู่ห้องข้างๆได้ยินเสียงเอะอะกันก็เลยมาแอบฟังแอบดูว่ามีอะไรขึ้นอย่างจริงแอบดูตั้งแต่ตอนยังไม่มีเสียงเอะอะแล้วแหละ
โอ้ ย นั่นไง
เขาเรียกว่าสอดรู้สอดเห็นว่างั้นเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ในในเมื่อคุณเป็นคนก็ดีแล้ว
อะไร
อะไรอะ
ค่ะ
โอ้อะไรครับ
ฉันต้องถามคุณสองคนค่ะ
ครับ
ครับผม
คุณมาทำอะไรที่นี่
What brings you here ใช่
ค่ะค่ะคือคือฉัน ฉัน
What brings you here
เราสองคนเพิ่งแต่งงานกันเป็นข้าวใหม่หัวมันนะคะ
ปลามัน
หัวมันนะสามีคุณคนเดียว
ครับผม ข้าวใหม่ปลามันครับในภาษาอังกฤษก็คือ you are newlyweds นะฮะ newlyweds ก็คือคนที่เพิ่งแต่งงานกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่
ใช่ครับผ
ผม
ะเขาก็เลยจองที่มาฮันนีมูนแล้วก็มาได้โรงแรมที่นี่ห้องนี้เลย
ม พรุ่งนี้
สามีคุณจองโรงแรมนี้มาฮันนีมูน
ค่ะ ใช
ครับผม
โอ้ยอยากจะถุยชีวิตครับ
่
เอาทำไม
โรงแรมขนาดนี้นะฮะฮันนีมูน
ครับผม
เต็ม
มันเต็มหมดแล้วครับผมจากในป่าก็ไม่ได้หญ้ามันคันครับ
แล้วเจ้าชู้ด้วยเนาะ
อ่าใช่เดินผ่านหญ้ามันก็คันนี่ยุงก็เยอะ
ไม่แต่ฉันก็บอกว่าฉันชอบเขาก็ไม่ยอมนะคะ
อ๋อ
ไม่ต้องชอบค่ะคุณเรา
ไม่ชอบแล้วก็คารมายทาอีกว่าคือผมสองคนนะในขณะที่เราสองคนกำลังเออกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กมาเจอไอ้กุ๊กกู
ค่ะ
เนี่ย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  You found a a dead body here เจอศพตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ครับผม ถูกครับ
I I I think I think it is a homicide ค่ะ
โอ้โห คุณจะมา home inside ได้ยังไงที่นี่ hotel เพราะฉะนั้นคุณพูดผิดคุณต้องพูดว่า hotel inside
โอ้ย Hotel your house บ้านคุณสิครับ ไม่ใช่ home inside ในบ้านครับ homicide แปลว่าการฆาตกรรมนั่นเองครับ หรือคุณผีก็เลยจะบอกว่า he was murdered
ฮะจะบ้าเหรอคนนี่เหรอจะเป็นแม่ไม่มีทางว่าจะเป็นแม่อย่างเงี้ยเป็นผู้ชายต้องเป็น father ไม่ใช่เป็น mother
โอ้ Your English very good นะฮะ
ท่าทางใหญ่
คุณจะบ้าเหรอครับ ผมไม่ได้หมายถึงนะฮะ mother ที่แปลว่าแม่ฮะ
Mother แล้วหมายถึงอะไร
ผมหมายถึง murder murder ก็คือการฆาตกรรม ถ้า murderer ก็คือฆาตกรครับผม ส่วนถ้า mother ก็คืออีสานบอกมาเร็วๆอะไรเงี้ยนั่นเอง
มาเด้อมา
มาเด้อลามาเด้อลา
มาเด้อลาอะไรเงี้ยนั่นเอง
เร็ว
อ๋อ
Hey people
Hey
โอ้เดี๋ยวองค์ลงอีกแล้วเหรอครับ คุณเจนยานิ นิต
Yes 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 I know
อีนี่มันบ้าใช่ไหมเนี่ย
เขามียาพิเศษ
อ๋อ
บ้า I don't think he was murdered.
เห็นไหมเห็นไหมสัมผัส สัมผัสสัมผัส
You don't think he was murdered? What do you think?
Yeah.
อย่ามามั่วนะ มั่วหลายทีแล้วเนี่ยอะ
I think this is a suicide.
ฮะ
อ๋อ suicide
Suicide.
คุณจะบ้าเหรอมาถึงโรงแรมจะมากินกุยช่ายบ้าน
อ๋อ
โอ้โห
กินได้ยังไงไม่
เอาคุณ
ใครจะมากินกุยช่ายที่นี่
คุณกุยช่ายเหรอ
อืม
โอเคกุยช่าย
เฮ้ย ขึ้นมา
ไม่มีกุยช่ายอะไร
ไม่ใช่กุยช่ายฉันพูดถึง suicide
ใช่
อะไรอะซุยไส้
นั่นก็คือการฆ่าตัวตาย
suicide ฆ่าตัวตาย
ฮะ
คุณเจนยานินิด you think he committed suicide? คุณคิดว่าเขาฆ่าตัวตายเหรอครับผม
Yes ก็ใช่นะสิ
มามามา มา
We have to look for clues. Evidence หรือ clues ก็คือสอบแบนั่นเอง
เบาะแส
เบาะแส โอ้โหเล่นได้สอบแหม
โทรโทรมาซะดีเลย
ต้องขอโทษกำลังจะกำลังจะแก้แต่มันขำซะก่อน
ค่ะ
ดังนั้นครับถอยไปก่อนครับ
ฮะ อะไรอีกอะ
ให้มืออาชีพทำงานนิดหนึ่ง
ฮะ
ทำอะไรครับคุณทำอะไรครับนี่กระเป๋ามีสองใบกระเป๋ามีสองใบครับคุณ
ฮะ
คุณ
ตบซะเป็นสิบใบเลย
ไม่ครับ ผมอยากจะถามผมว่า Where is my magnifying glass?
นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับผมแม่นะฮะ
The glass.
เราจะต้องมาดูนะฮะ
Your glass.
เอ๊ะทำไมมัน ภาพมันไม่ใหญ่ครับผม
นี่นี่แฟมพ่อแฟมพ่อ
น้ำหกน้ำหกน้ำหก
เอ๊ะ
น้ำหก
อะไรอ่ะ
คุณคุณจะบ้าเหรอครับ
ฮะ
นี่นี่มันแก้วนะฮะนี่ไอ้นี่มัน magnify แว่นขยายครับผม
ค่ะ
อ๋อแว่นขยาย
เราไม่เอามาตั้งแต่แรกแล้วครับโอ้
ทำไมไม่พูดภาษาไทยล่ะคะ
ผมต้องดูนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ no fingerprints,
อ๋อ
no hair
อ๋อ
ไม่มีเศษผมของใครเนี่ยนะครับ ผมว่านะครับสิ่งต่อไปนะครับก็คือ
ค่ะ
I have to check his heartbeat ครับผม
ได้เลยค่ะอ่ะไปนี่เลยอ่ะนี่เช็คเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเช็คเลยนะครับผม
เราก็อยากรู้เหมือนกันวันนี้จะเป็นยังไง
เออ
ที่มันเขียนไว้นะครับ
ค่ะ
เขียนว่า
ห่วงยางไม่รู้ของใครแต่ห่วงใยเนี่ยของพี่
เออ แปลว่ามีคนเป็นห่วงเราอยู่
อ๋อตายตาย
อ๋อเหรอเหรอโอเค
ดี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 
โอ้ยแต่เขาไม่บอกว่าพี่อะไร
อุ้ยดีจัง
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ heartbeat ลูกนี้นะครับผมนะฮะแต่จะบ้าเหรอครับ
ค่ะ อ้าว
ผมหมายถึง heartbeat ไม่ใช่ลูกอมครับผม
คุณบอกเช็ค heartbeat
ไม่ใช่ครับ heartbeat นะครับก็คือ pulse หรือว่า heartbeat ก็คือนี่แหละครับก็คือการเต้นของหัวใจนะครับว่านะครับว่ามีนะฮะแต่โอ้โหดูจากการจับแล้วนะฮะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะแต่แต่ตัวเขาอุ่นอยู่นะฮะ His body is still warm.
อืม
That means he must have died about three hours ago.
อืม
คงจะเสียชีวิตประมาณสาม สามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะฮะ
โอ
อืม้
ใช่ครับผม
ครับ
ดูผมฟูๆอย่างนี้นะครับอย่างกับสกอตไบรท์ติดกระบาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ให้เกียรติคนตายหน่อยค่ะ
บอกว่านี่คุณอำศพเลยเนี่ยคุณอำผี
คุณ
จะเรียกสักบาลเชียวไหมครับ
ครับผม ผมมั่นใจแล้วครับ He was electrocuted. เขาโดนดูด
ฮะอะไรดูดเขาอะ
ฮะ
อะไรดูดเขา
ไฟครับผม
อ๋อ
ไฟดูดเนี่ยนะครับ
ไฟดูด
เดี๋ยวนะครับ ผมว่าผมเจออะไรบางอย่างใต้ผ้าห่มเนี่ยนะครับ I
อะไรอะไรอะไร
อะไรคะ
found something under the blanket.
อะไรอะไร อะไรอะไร
มันลำบากเหลือเกิน
อะไร
เฮ้ยอะไรอะ
It's a wire. เห็นไหมล่ะครับ He was electrocuted. นี่ไงล่ะครับ หลักฐาน
ฮะ
นักส ทั้งสองจะคลี่คลายปมปริศนาได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาด
ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน เกี่ยวข้องกับเราอย่างไรโอ้ย น่าสนใจเลยอ่ะ
โอ้ไร้สามน่าดูเลย
ใช่อะไรก็ไม่รู้
แหมล่ะจ๊ะอยากจะทราบนะจ๊ะ พวกเราสนใจเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ What are you into?
อืมเรื่องที่เราสนใจเหรอก็คุณชายพุทธิพัฒน์ดูฉันชอบคุณชายรัฐนนท์แต่ว่าคุณชายรณพีก็หล่อนะ
เฮ้ย พอแล้ว ไปนั่งกันแล้ว
ค่ะค่ะ
เล่นก็เคิ
อุ้ยนอกจากเรื่องราวของ the economy ก็คือเศรษฐกิจนะฮะ หรือ เอ อี ซี ที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะครับ เรื่องของ politics การเมือง แล้วก็ security ความมั่นคงของอาเซียน ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเขาอยากจะให้ประเทศสมาชิกทุก ๆ ประเทศเนี่ยนะครับ ร่วมกันพัฒนาค่านิยม และบรรทัดฐานร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีอะไรครับ ตอบเลยครับ
สมน้ำหน้า it serve you right ยังไงก็ตอบไม่ได้
ตอบได้ครับ เพื่อส่งเสริมความมั่นคง และสันติภาพภายในภูมิภาคครับ
โอ้โห มีอีกไหมครับ
เพื่อให้ภูมิภาคมีความเป็นเอกภาพ และมีความรับผิดชอบร่วมกันในการแก้ปัญหาค่ะ
และส่งเสริมการพัฒนาทางการเมืองของสมาชิกให้เกิดความมั่นคงอีกด้วยค่ะ
สุดยอดเลยนะครับทั้งสามคนไม่เหมือน สาม ตัวข้างหน้า
สามคนค่ะ
คำตอบอยู่ในหนังสือหมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนกันแล้วนะครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.